อุ๊ย เขาหลบยังไงเขาจะยังไง ตุ้ง อุ๊ย <laughs> เอ๊ะ เอ๊ะ อืออือ ว้า ว้า ไปเลยอ่ะมาม่าหยิบไม่ถึง นี่ไง นี่ไง ไม่ไปอ่ะ ทำไมหนูไม่ขยันเล่นกับมาม่าหน่อย อ่ะ ตึ้ง เขี่ยพอเป็นพิธี
รีวิวเอง
เขี่ยพอเป็นพิธี
กินข้าวไปกับหมดทุก
ฮึบ
เติม
โอ้
เติม
โอเค เล่นแล้วเล่นให้หมาม่าแล้ว เก่งมากลูกอ่ะ